ล้มเลย ขุดไม่ขึ้น นี่เราก็ กำลังเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็กำลังเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
วนวนวน วนวน วนรอบ รอบรอบรอบ
ทางนู้นเขากลับแล้ว เหลือทางเรา
ไป
ปื๊ดไป กลับบ้านกัน
ไม่มีที่นั่ง ไปอยู่ไม่มีที่นั่ง ระวังสะดุด
กลับแล้วค่ะทุกคน เราเดินไป คนเยอะมากค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับ ไปขึ้นรถนะคะ ประชาชนมาเยอะแยะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดิน กลับขึ้น กลับไปนั่งรถกลับนะคะทุกคน อากาศก็ปลอดโปร่ง ชิลค่ะทุกคนฝนไม่ตกแดดไม่ออกนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน กล้องอาจจะสั่นนิดนึง ของเยอะแยะเลย
กูจำไม่ได้แล้วว่า
ทุกคนต่างมา
ครับของมวลชนคนหนึ่งมวลชนคนหนึ่งรออก็รอตรงถังสีฟ้านี่ก่อนครับมวลชนคนหนึ่งรออนะครับ
รอรับ พระศพนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นำของมาให้นะครับ
พ่อเดินเข้านี่เหรอ นี่จะเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรอรับน้ำนะคะทุกคน รับน้ำเครื่องดื่มขนมนะคะ ของเรามา
ตรงที่นั่นข้างหน้าเราน่าจะเป็นมาจากเขตบางเขนทั้งหมดใช่ไหมเนาะ
ยังไม่ถึง เน็ตกล้องชัด
ใช่ค่ะใช่
เห็น
ลูกของเอ้ยแฟนเก่าไฟฟ้าเขานั่งอยู่นะ
เขาทำงานอยู่เขตใช่ไหม
ตะคริวเหรอหรือไง
กำลังจะกลับค่ะทุกคน
น่าจะคิวแหละ
เออ
เพราะว่ายืนก็เป็นชั่วโมงอยู่เนาะยืนก็ตั้งนานแล้วมานั่งคุกเข่าอีกก็
นั่งรถตู้หน่วยกลับบ้านนะคะ อร่อยไหมพ่อ
โอ้แกยืนไม่ได้แกเก่งใหญ่เลยเห็นไหมกลัวแกล้มหัวฟาดเนาะ
เหรอ พี่ๆทุกคนก็อยู่ข้างหน้า
แกลุกแต่ว่าแกหลายเที่ยว
ลุกไม่ได้ก็นั่งก่อน